ไงครับพี่ซัน
อย่าปล่อยให้สันพ่อมึงเฮียลองคิดดูว่าหน้ากูเนี่ยอายุเท่าไหร่กัน
สามสิบ
สามสิบแม่ น่าต่อยเนาะ
เฮ้ยสามสิบอะไรพี่เหยาสิบสาม
แต่ได้ก่อน ติดตามมานานแล้วพี่เพิ่งจะดูไลฟ์ครั้งแรกก็เพิ่งจะเคยเห็นหน้าพี่ด้วยดูแล้วน่าจะยี่สิบสี่ไหมหน้าผมอ่ะกูยังไม่เกินยี่สิบสี่เลยด้วยความที่ว่ากูทำงานเยอะแล้วกูเครียดแล้วหน้ากูเนี่ยมึงดู หน้ากูมันไม่ได้แบบ ดูเด็กแบบดูน่ารักอ่อนวัยอย่างเงี้ย
ตรงเนี้ยอายุใกล้ๆกันหมดเลยพี่ดำก็จะยี่สิบต้นๆพี่เหยาก็จะประมาณแปดสิบต้นๆประมาณนี้ใ
แปดสิบต้นต้น
ตัวนี้
กล้กันใกล้กัน
ตัวนี้
หน้าแก่กว่าอายุอันนี้ใช่อันนี้เรื่องจริงหลายๆคนน่าจะเป็นกันอยู่เดี๋ยวนี้คนบางคนหน้าตาเด็กกว่าอายุก็มีย่าไอเหยาแม่งหน้าตาเด็กกว่าอายุเพราะแบบนั้นกูเลยชอบย่าไอเหยา
พี่เปรียบได้ดีมากอ่ะ
พี่แว่นอยู่ยี่สิบสี่มันสิบแปดเองไอเนี่ยป๊อปปี้อะสิบหกไอ
ถามจริง
พี่พี่ดำไม่ได้เปิดอ๋อ
เนี่ยแปด พี่เหยาสิบเก้า
พี่เหยาไม่เลขสิบแล้วพี่เหยาไม่เลขสิบแล้วพี่อย่าโม้
เก้าสิบเก้า สิบเก้า
เหยาไม่เลย คือถ้าพูดถึงอายุคนเนี่ยไอหมดเนี่ยไอเหยาจะแก่ที่สุดอายุแม่งจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกอีนี่แก่ที่สุดแล้วแต่หน้าไอเหยาจะใสกว่ากูมากแต่มันอ้วนมาก
โอ้ยพี่
รอบเอวไอเหยาอ่ะแม่งจะเป็นราวๆประมาณนี้
พี่
เฮ้ย
พี่ด
เกลียดใช่ไหม
ตามที่กูรู้จักไอเหยามานะ
ำมันเคยเห็นร่างจริง
คือไอเหยาอ่ะหุ่นมันจะประมาณเท่านี้ อย่างเงี้ย อย่าบูบี้เหยามากนะสงสารเขา
ท้องเบี้ยวแล้วตอนนี้ท้องเบี้ยวแล้วแชท
อยากเห็นหน้าเหยาก็เอาไปเลยเดี๋ยวให้เปิดก็ได้พี่
คือ
วันนี้ผมจะเปิดหน้าเหยาให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเปิดหน้าให้เหยาเปิดหน้าโอ้
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหยาแม่งส่งคลิปวิดีโอนี้โง่ๆเลยเฮีย พูดเบื่อเลยวะ
พี่ดำ
อะไร
ผมน่ารักไหม
ไม่ ในสายตากูไม่มีคำว่าน่ารักสำหรับกู มันน่า
เนี่ยเนี่ยเออเยอะ
ง่วง
มึงอย่าว่าพี่กูไอสัตว์มึงนะ
อย่าอย่า
มึงนะ
อย่าอย่าพูดแบบแบบนี้น่ารักนะ
ว่าพี่กูเหรอฮะ มึงว่าเหรอมึงเข้ามาไอสัตว์มึงพูดอย่างนี้มึงเข้ามาเลยกูมีดาบอ้วนเหยาคนที่บอกไอ้เหยาเป็นคนอ้วนได้คือกูเท่านั้นพวกมึงไม่มีสิทธิ์เห็นมึงเห็น
เอาจริงเหรอ
เคยเห็นนะ
อย่างนี้มันอ้วนกว่าที่มึงคิดนะเว้ย
อ๋อเดี๋ยว
ไอ้เหยาเหยากูซื้อดาบนี้มาตีมึงโดยเฉพาะเลย
อ่ะคอนเทนต์
อ๋ออ๋อนี่คือถ้าเหยาไปนู่นพี่รออันนี้ตีอย่างแรกเลยใช่ไหม
ยูไปดาบกูหักดาบหักแล้ว พี่ดำอ้วนแล้วมึงเป็นควย
เหยาไม่ค่อยกล้ายิ้มเท่าไหร่เพราะว่าฟัน ไม่
กู
คน
จัดฟัน
เหยินไม่เห็นบ่นเฮียเลย
คนตัดต่อรอ
ฟันเกย์เหยาอ่ะ
เก
โอ้ฟันกูเกย์จริงๆ
มึงเกด้วย
โอ้กูไม่ ฟันเกย์รู้จักไหมฟันเกย์ฟันเกย์
โอ้เกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ฟันเกย์ทั้งสองซี่เลยนะเว้ย
เกทั้งสองซี่เหรอวะเกขนาดนั้นเลยเหรอ
เกย์ทั้งสองซี่เลย จริงเว้ยกูโคตรเกย์ไม่ใช่กู
อันนี้คือทฤษฎีใหม่ใช่ไหมคือถ้ามีถ้ามีฟันเกย์คือต้องเป็นเกย์ใช่ไหม
อ่ะผมจะบอกว่าทฤษฎีเนี้ยเป็นทฤษฎีที่ใช้ได้นะถ้าคุณมีฟันเกตรงนี้เป็นฟันเกตรงช่วงนี้เนาะฟันเกช่วงนี้จะเป็นฟันเกที่ทำให้
มึงเอาไม้ไปเป็นฟันเกย์
หุบปากศาสตราจารย์เงียบๆถ้าคุณมีฟันเกแล้วถ้ามันเกมากเกน้อยมันจะบอกบอกว่าคุณเป็นเกไหมคุณลองคิดดูว่าถ้ามีคุณมีฟันเกที่เยอะกว่าก็เท่ากับว่าคุณเป็นเกเพราะนั้นแล้วทฤษฎีนี้มีความ
เอา
confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองใช้ดูฮะ
feel เหมือนสอนในนั้นคอรสอะ
ทุกคนนี้เนี่ยสี่คนนี้ก็เกย์หมดนั่นแหละ
สี่คนนี้แอบอ้างว่าตัวเองเป็นเกย์
เลิกดิ
เลิกเถอะเรื่องพอดแคสต์เกย์ๆเนี่ยใครเกย์ไม่เกย์เอาจริงไหมมึงเป็นเกย์สัตว์น่ะก็ไม่หยุด
เอ้า
เราจะไม่พูดมันอีก
เอาล่ะโอเคเราจะมาตั้งกฎกติกากันวันนี้ว่าทุกคนห้ามอ่านเม้นเกย์ห้ามพูดเรื่องเกย์ถ้าพูดเรื่องเกย์เท่ากับมึงแพ้กูตัดมึงออก
อืม
พี่กำเริบเลยว่ะ
เก่งเย่
ผมไม่ได้พูดคำนั้นสามวิผมกำเริบเลย
เราจะเริ่มภายในสาม สอง หนึ่ง
เกย์ อ๋อห้ามพูดเหรอนึก
ห้ามพูด
โอ้แล้ว
ว่าพูด
กันไอ้มึงไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
จังหวะกำลังกระดกน้ำด้วยอ่ะ เอาใหม่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ดีกว่า
เอ่อพอเหอะช่วงนี้ไม่ได้อ่านแชทนะถ้าชิมอะไรมาไม่ค่อยได้อ่านส่วนใหญ่ก็จะ
ไม่เอาไม่กิน
ชิมอะไรอะ
เล่นเกม
เอาเอา
เอ้า เดี๋ยวก็ไปนอนกันหมดแล้วเดี๋ยวกินมาม่าแป๊บนึง
มันฝรั่งในไลฟ์เอามาต้มกินได้ปะ
เออ
เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ครับผมมันมังเยอะนะจะเอาไปกินเหรอ
เหมือนกับสุภาษิตปลาหมอตายเพราะเกย์
ตายตาย
ขอกินมาม่าแล้วหนึ่ง
ปลาหมอเนี่ยมันไม่ตายเพราะปากใช่ไหมปลาหมอนั่งเฉยๆแล้วมันมีคนเดินมาหน้าหลังเฮ้ยนายเล่นเกมเปล่าตาย ตึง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 สุภาษิตไทยวันนี้ขอนำเสนออมเกย์มาพูดก็ไม่เชื่อแล้วก็เข็นเกย์ขึ้นภูเขาฮะ
งมเกย์ในมหาสมุทร
มือ
น้ำรถเกย์ผุด
คางคกขึ้นเกย์
น้ำเกย์ให้เล็กต่ำ เหยียบเกย์สองเข็ม
เป็นช้างเกเกตามช้าง
ขี่เกย์จับตั๊กแตน
อย่างนี้ไอ้เหี้ย Yes king yes
Yes
king
yes
How could I do king
น้ำร้อนเกย์เป็นน้ำเย็นเกย์ตุย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
พอ กูจะตายก่อนเนี่ย
ใหม่ใหม่
ตำน้ำพริกละลายเกย์
พอแล้วขอร้องแหละ
ชักเกย์ทั้งห้า
โอเค
ไอ้อันอื่นไม่หาเลยแพ้ชักเกย์ทั้งห้า เลือกไม่ถูกเลยแบบ
เออ มันมีอะไรอีกวะ
พอเหอะไอ้เหี้ยหยุดเถอะ
ได้โปรดพี่ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะเกย์
น่ะไม่หยุด
ไก่เห็นตีนเกย์เกย์เห็นนมไก่รักวัวให้ผูกรักเกย์ให้ตี
Yes daddy แตะเห็นตามเกย์อย่าเกย์ตามดำนะฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผมอย่าเกย์ตามดำนะคะเพราะดำคือเกย์นะคะ
เออ
รู้จักไหมไอ้เหี้ยนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงเกย์ไอ้สัส
เป็นคอกเลย
สโนไวท์กับคนเกย์ทั้งเจ็ด
แจ็คผู้ฆ่าเกย์
โอ้
โอ้
<laughs>
แบบแจ็คแบบนี่เลยไอ้เหี้ย Yes king เริ่มมาต่อล้อต่อเกย์กูได้แล้วไอ้เหี้ย
หมาเห่าเกย์
พอเหอะกูขอเลย
จะตายแล้ว
เออเออโอเคโอเค
กูพอเหอะกู
โอ้ยโดนตับนี้ไปตายกันทั้งหมดอ่ะคนตัดแม่งดิ้นแล้วดิ้นแบบ
อืม
พอแล
ไอ้นี่ไงเก้ย์จิ้มเกย์มันมาจากเกลือจิ้มเกลือ
ว
แต่หัวภาพในหัวกูไอ้คำว่าเกย์จิ้มเกย์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิ
นี่มันต้องอย่างนี้เลยขวานผ่าเกย์
แล้ววัวกลัว
ขุดบ่อล่อเกย์ เข้าได้เข้าเกย์ เขียนเกย์ให้วัวกลัว
โอ้ย
พอแล้วขอร้อง
มีคนบอกเอาชื่อเพลงบ้างไหม
พอแล้วไม่ต้อง
คนตัดมันคือป๊อปปี้อะพานี้
ฮะ
จับเกย์ชนเกย์
อี
โอ้โห
เมื่อก่อนเรียนภาษาพาทีตอนนี้เรียนภาษาพาเกแทงเกข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
มัน ตักบาตรจะถามเกย์
โอ้
ไม่ละ
ก็บอกให้หยุดเรื่องไม่กัน
หยุดแล้ว
ไม่ไหวแล้วเฮียกูเหนื่อยเราจะมาเลิกเกย์กันในสามสองหนึ่ง เยี่ยมครับผม อันนี้เงียบเลยไม่ไม่พูดถึงเกย์คือเงียบ
ชัตเตอร์ถ่ายติดเก
ไม่ไปชื่อหนังนะเอาจริง
มันไปชื่อหนังแล้ว
อย่า
โดนสี่แพร่งสี่เกย์
หยุดเกย์แต่พี่ผมขอโทษที่เอาสุภาษิตเกย์มาเล่นในไลฟ์นี้
เขาไม่น่าเปิดเลยแล้วผมก็ไม่น่าตามเขาด้วย
ประชากรส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้พี่อยากรู้จริงๆว่าประชากรเราเป็นหนึ่งสองหรือสามสามนี่เป็นเกย์เฮียไม่ใช่ว่าผู้หญิงมันจะน้อยเนี่ยแล้ว
อ่า
เยอะ
มึงมาเล่นมุกเกย์เนี่ยนะเออว่ะเกย์มันไม่แบ่งเพศไอ้เฮียเกย์คือความเท่าเทียมเกย์คือเกย์พี่ดำตัวมัมไอ้เฮีย
พี่ดำอยู่ห่างๆดิ
ไอ้เนี่ยน้ำจะพุ่ง
ถ้าไม่เห็นหัวคือ clickbait ได้เลยนะ
นิกกี้มีนาเดสัตว์
เออ
ไม่เห็นหัวคือแบบใช่เลยอะได้เลยอะ
มึงเหอะ สองสามสี่
บทจีไดดำ บ้องบ้องทีเดียวจบเลย
แม่ห้างมหาเสน่ห์มหาสาวเรียนมอแม่ห้างยังเจ้าดีกว่าสาวเรียนมอ ว่าเอ๋ยโอว่าน้อง